สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มี Asus Tuf Gaming A15
โน้ตบุ๊กเหลือกันคนเหลือกันประมาณกี่เครื่องอะโน้ตบุ๊กของเป้ลิสอะ
นะครับ วันนี้ก็ มาซ่อมในอาการเปิดไม่ติดนะครับแล้วก็
พวกซ่อมเราก็ยังไม่ซ่อมเหลือกันกี่เครื่อง
คอมผมเกือบ10
อันนี้ แก้ไขเรียบร้อยนะครับ
เยอะเลย
ในส่วนของที่เจอก็จะเป็นตัว อุปกรณ์ที่เกิดการช็อตนะครับ เนื่องจากตัวซิลิโคนนะครับ พอซิลิโคนเริ่มละลายจากความร้อนเนี่ยก็จะลงไปโดนตัว IC แล้วก็ ทำให้เกิดการช็อตขึ้นนะครับนี่ก็ทำความสะอาดนะครับในตัวซิลิโคนที่ เป็นซิลิโคนแผ่นนะครับ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนตัวอุปกรณ์ที่ช็อต นะครับ ตอนนี้ก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่ามี อีกเรื่องหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ไม่เก็บไฟนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟไม่เข้าด้วย นี่ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ก็หายนะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย นี่ จากนั้นนี้ก็นำเครื่องส่งให้กับลูกค้าได้ใช้งานนะครับ เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มีเครื่องโน้ตบุ๊กเปิดไม่ติดนะครับ ส่งเข้ามาทำซ่อมกับทางร้าน Smile IT Service ได้นะครับ ทางร้านมีทั้งหมด 10 สาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนเว็บไซต์ Smile IT Service ได้เลยนะครับ